ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาไทย มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปที่เป็นดั่งแสงสว่าง นำทางจิตใจพุทธศาสนิกชน ทั้งด้วยธรรมะ คำสอนอันลึกซึ้ง และปาฏิหาริย์ที่ยากแก่การอธิบายด้วยเหตุผลทางโลก พระเกจิอาจารย์เหล่านี้มิได้เพียงเป็นนักบวช แต่คือครูบาอาจารย์ผู้มีชีวิตเป็นแบบอย่างแห่งความเพียร ศีล สมาธิ และปัญญา จะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรม และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา 5 รูป ได้แก่ พระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และเผยแผ่การปฏิบัติสมาธิจนเป็นที่ยอมรับทั่วแผ่นดินไทย หลวงพ่อชอบ ฐานสโม พระกรรมฐานผู้เข้มขลังแห่งสายวัดป่า ศิษย์ตรงของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระเถระผู้ทรงเมตตาและเปี่ยมด้วยบารมีธรรม เป็นเสาหลักทางจิตใจ และผู้กอบกู้ชาติด้วยการช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระเกจิผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ผู้สั่งสอนให้รู้จักดูจิต อันเป็นแก่นแท้ของการภาวนา หลวงพ่อเกษม เขมโก พระผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรอย่างเรียบง่าย สันโดษ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งล้านนา ทั้งห้าพระเกจิอาจารย์นี้ ล้วนเป็นรัตนบุคคล ผู้สืบทอดพระธรรมคำสอนแห่งพระพุทธเจ้า ผ่านทั้งการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง และการแสดงปาฏิหาริย์อภิญญาที่ทำให้ผู้คนศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง
ปฐมวัยและการบรรพชา หลวงพ่อสด จันทสโร หรือที่เรารู้จักในนามพระมงคลเทพมุนี วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2427 ที่ตำบลสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวัยเด็ก หลวงพ่อสดเป็นผู้มีจิตใจสงบตั้งมั่น และเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เมื่ออายุครบ 14 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร และต่อมาเมื่ออายุ 22 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพระอุปัชฌาย์เป็นพระเถระผู้ทรงคุณธรรม การศึกษาพระธรรมและภาวนา หลังอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อสดได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งบาลี พระวินัย และอรรถกถาต่างๆ จนแตกฉาน แต่สิ่งที่ท่านมุ่งมั่นที่สุดคือการฝึกสมาธิภาวนา ท่านออกธุดงค์ ปลีกวิเวก ปฏิบัติในป่าลึกและสถานที่เงียบสงัด กระทั่งวันหนึ่งณวัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ในคืนวันเพ็ญเดือน10 หลวงพ่อสดตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่ว่า ถ้าพระพุทธศาสนามีจริง ขอให้ได้บรรลุธรรมในคืนนี้ แล้วท่านก็บรรลุธรรมตามคำอธิษฐาน ได้เข้าถึงธรรมกายอย่างแจ่มชัด ต่อมาหลวงพ่อสดได้เผยแผ่วิชาธรรมกายแก่ศิษยานุศิษย์ ท่านย้ายมาจำพรรษาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการสอนสมาธิแบบธรรมกาย ตลอดชีวิตท่านมุ่งสอนการภาวนาอย่างจริงจัง เน้นการปฏิบัติให้เห็นผลด้วยตนเอง จนมีศิษยานุศิษย์มากมาย ทั้งพระและฆราวาสที่เข้าถึงผลแห่งการปฏิบัติ อภิญญาและปาฏิหาริย์ หลวงพ่อสดเป็นที่กล่าวขานถึงอภิญญาและปาฏิหาริย์อย่างมาก เล่ากันว่าท่านมีญาณสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มีศิษย์หลายรูปบันทึกว่าท่านสามารถแผ่เมตตาช่วยผู้ป่วยให้หายจากอาการเจ็บไข้ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีเรื่องเล่าว่าด้วยบารมีของท่านทำให้พื้นที่วัดปากน้ำรอดพ้นจากการถูกทิ้งระเบิด ทั้งๆที่บริเวณรอบๆได้รับความเสียหายหนัก หลวงพ่อยังสามารถใช้สมาธิแสดงฤทธิ์อัศจรรย์ต่อหน้าศิษย์เพื่อเป็นกำลังใจให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติธรรม มรณภาพและบารมีธรรม หลวงพ่อสดมรณภาพเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 สิริอายุ 75 ปี แม้สังขารของท่านจะดับไปแล้ว แต่บารมีธรรม คำสอน และวิชาธรรมกายยังคงดำรงอยู่ เป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่นำพาพุทธศาสนิกชนให้เข้าถึงสันติสุขภายใน จนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อสดยังคงเป็นแสงสว่างนำทางแห่งพระพุทธศาสนา
หลวงปู่ชอบ ฐานะสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นับเป็นพระอริยสงฆ์ที่สำคัญรูปหนึ่งในพระศาสนา ปฐมวัยและอุปสมบท หลวงพ่อชอบฐานะสโม เป็นพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน ศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2441 ที่บ้านโคกมน ตำบลห้วยส้ม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ในวัยเยาว์ท่านเป็นผู้มีจิตใจใฝ่ธรรม รักความสงบ เมื่ออายุ 20 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดศรีฐาน อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี โดยตั้งใจแน่วแน่ว่าจะมุ่งฝึกสมาธิภาวนาอย่างจริงจัง ธุดงค์และการฝึกกรรมฐาน หลังอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อชอบได้ออกเดินธุดงค์ไปทั่วภูมิภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคกลาง เพื่อฝึกตนให้อดทน เข้มแข็ง และเพียรในสติปัญญา ท่านได้มีโอกาสพบกับพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต และฝากตัวเป็นศิษย์ใกล้ชิด ภายใต้การอบรมของพระอาจารย์มั่น หลวงพ่อชอบตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนจิตสงบเป็นสมาธิ ลึกซึ้ง และแตกฉานในหลักธรรมคำสอน การเผยแผ่ธรรมะ เมื่อผ่านการธุดงค์และฝึกตนอย่างหนัก หลวงพ่อชอบได้กลับมาโปรดญาติโยม ท่านสอนเน้นความเรียบง่าย มุ่งปฏิบัติจริงมากกว่าพูด การเทศสั่งสอนของท่านมักเป็นถ้อยคำสั้นๆ แต่แฝงด้วยธรรมลึกซึ้ง ศิษยานุศิษย์ทั้งพระและฆราวาสต่างศรัทธาเลื่อมใส วัดที่ท่านจำพรรษาสำคัญในบั้นปลายชีวิต คือวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของผู้ปฏิบัติธรรม อภิญญาและปาฏิหาริย์ หลวงพ่อชอบเป็นที่เลื่อมใสของผู้คน เพราะความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอภิญญาปาฏิหาริย์หลายประการ มีลูกศิษย์เล่าว่า ขณะท่านอยู่ในสมาธิ สามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และเตือนศิษย์ได้อย่างแม่นยำ มีบางครั้งที่ท่านธุดงค์ในป่าลึก ท่านสามารถปราบพญางูใหญ่ที่คุกคามหมู่บ้าน โดยใช้เมตตาและกำลังแห่งสมาธิ ศิษยานุศิษย์หลายคนยืนยันว่า เมื่อท่านแผ่เมตตา โรคภัยหรือความทุกข์ใจของญาติโยม บรรเทาเบาบางลง และมีผู้พบเห็นรัศมีสว่างไสวแผ่ออกมาจากกุฏิที่ท่านภาวนา ยามค่ำคืนอันเงียบสงัด หลวงพ่อชอบฐานะสโม มรณภาพเมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2538 สิริอายุ 90 ปี พรรษา 70 แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่คำสอน ความเพียร และบารมีธรรมของท่าน ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินรอยพระป่า เดินตามทางแห่งสติ สมาธิ และปัญญา สืบต่อไป หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด ปฐมวัยและอุปสมบท หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เป็นพระป่าสายกรรมฐานผู้ยิ่งใหญ่ ศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 ที่บ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เดิมชื่อบัว โลหิตดี เป็นชาวนาโดยกำเนิด ในวัยหนุ่มมีความสนใจใฝ่รู้ และมุ่งหาหนทางดับทุกข์ เมื่ออายุครบ 21 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดโยธานิมิตร จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่นั้นท่านก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย และภาวนาอย่างจริงจัง การพบพระอาจารย์มั่นและการปฏิบัติ หลวงตามหาบัวใฝ่หาครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางจิต ในที่สุดท่านก็ได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ใกล้ชิด ได้รับคำสอนอย่างลึกซึ้ง ท่านปฏิบัติกรรมฐานด้วยความเพียรอย่างสูงสุด ผ่านทั้งความทุกข์ ความกลัว ความหิวโหย จนจิตตั้งมั่น สว่างกระจ่างในสมาธิ กระทั่งบรรลุธรรมขั้นสูง เป็นที่เคารพเลื่อมใสในหมู่ศิษย์กรรมฐาน ธรรมะและบทบาทในสังคม เมื่อสำเร็จในการภาวนา หลวงตามหาบัวได้กลับมาจำพรรษาที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติกรรมฐาน ท่านสอนอย่างตรงไปตรงมา เคร่งครัดในพระวินัย และเทศอบรมญาติโยมด้วยถ้อยคำจริงจัง แต่แฝงความเมตตา นอกจากการสอนธรรม หลวงตามหาบัวยังมีบทบาทสำคัญต่อสังคมไทย โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ท่านได้จัดโครงการผ้าป่าช่วยชาติ นำทองคำและเงินตรา มอบแก่ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศ อภิญญาและปาฏิหาริย์ หลวงตามหาบัวเป็นที่กล่าวขานถึงอภิญญาและปาฏิหาริย์อย่างมาก ศิษย์หลายคนเล่าว่า ท่านมีญาณอย่างรู้ใจคน รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ บางครั้งท่านเตือนศิษย์ก่อนเกิดเหตุร้าย และเหตุการณ์นั้นก็เป็นจริง มีผู้ศรัทธาเล่าว่า เมื่อกราบท่าน โรคภัยหรือความทุกข์ใจคลายลง ราวกับท่านได้แผ่เมตตาคุ้มครอง ในยามที่ท่านนั่งสมาธิ บางคนเห็นแสงสว่าง เรืองรองแผ่ออกจากร่างของท่าน และที่สำคัญที่สุด ท่านยืนยันว่า ปาฏิหาริย์ทั้งหลายไม่สำคัญเท่ากับการเอาชนะกิเลสในใจตนเอง ซึ่งเป็นยอดแห่งปาฏิหาริย์แท้จริง มรณภาพและบารมีธรรม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มรณภาพเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2554 สิริอายุ 97 ปี พรรษา 77 แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่คำสอน ความเมตตา และบารมีธรรม ยังคงเป็นดั่งแสงสว่าง ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินชีวิตด้วยสติ สมาธิ และปัญญา ตราบนานเท่านาน
หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสแก ผู้รจนาบทสวดคาถามหาจักรพรรดิ ปฐมวัยและอุปสมบท หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาและเข้มขลังในธรรมะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2447 ที่บ้านบางบัว ตำบลท่าโพ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่ออายุครบ 21 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดสแก โดยมีพระครูพ่วง วัดกษัตราธิราช เป็นพระอุปัชฌาย์ตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ดู่ก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม มุ่งมั่นปฏิบัติภาวนาอย่างต่อเนื่อง การภาวนาและวิถีธรรม หลวงปู่ดู่เป็นพระนักปฏิบัติ ไม่เน้นการสั่งสอนยืดยาว แต่ชี้ให้ศิษย์มุ่งตรงไปที่การเจริญสติภาวนา และทำใจให้สงบ ท่านใช้วัดสแกเป็นสถานที่ฝึกกรรมฐาน และเผยแพร่พระธรรมแก่ญาติโยม คำสอนของท่านเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เช่นท่านมักกล่าวว่า เอาดีใส่ตัว เอาชั่วออกไป ซึ่งเป็นหลักธรรมที่เข้าใจง่าย แต่ต้องลงมือทำจริงจึงจะเห็นผล
การเป็นที่เคารพศรัทธา ตลอดชีวิต หลวงปู่ดู่ไม่ยึดติดชื่อเสียง แต่กลับมีศิษย์มากมายเลื่อมใส ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ข้าราชการ หรือชาวบ้านทั่วไป ท่านอยู่เรียบง่าย สมถะ แต่เปี่ยมด้วยเมตตา หลายคนเมื่อมากราบท่าน ต่างได้รับกำลังใจกลับไป บางคนถึงกับเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะธรรมโอวาทสั้นๆของท่าน อภิญญาและปาฏิหาริย์ หลวงปู่ดู่ได้รับการกล่าวขานถึงอภิญญาและปาฏิหาริย์อย่างมาก 1. มีผู้ศรัทธาหลายคนเล่าว่า เมื่อมากราบท่านในกุฏิกลับรู้สึกเหมือนอยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์ 2. บางคนฝันเห็นหลวงปู่มาสอน ทั้งที่ไม่เคยพบหน้าท่านมาก่อน 3. ศิษย์บางรายเชื่อว่า หลวงปู่สามารถปรากฏกายได้ในที่ต่างๆพร้อมกันเพื่อโปรดผู้ศรัทธา 4. เมื่อท่านแผ่เมตตา หลายคนหายจากโรคภัย หรือทุกโศกอย่างน่าอัศจรรย์ 5. และมีผู้พบเห็นรัศมี หรือกลิ่นหอมอบอวล เมื่อท่านนั่งภาวนาในยามค่ำคืน มรณภาพและบารมีธรรม หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2330 สิริอายุ 55 ปี พรรษา 64 แม้กายเนื้อของท่านจะดับไป แต่คำสอน ความเมตตา และบารมีธรรม ยังคงเป็นร่มโพร่มไทรให้พุทธศาสนิกชน สืบทอดเป็นมรดกทางจิตวิญญาณ ตราบนานเท่านาน
หลวงพ่อเกษมเขมโก สำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปาง ปฐมวัยและการอุปสมบท หลวงพ่อเกษมเขมโกพระเกจิชื่อดังแห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2455 ที่บ้านศรีกาย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ตั้งแต่วัยเด็ก ท่านมีจิตใจรักสงบ ไม่ยึดติดในทางโลก เมื่ออายุครบ 21 ปี จึงได้อุปสมบทณวัดบุญยวาสวิหาร จังหวัดลำปาง และได้รับฉายาว่าเขมโก แปลว่าผู้มีจิตใจเกษมสงบ วิถีสมถะและความเพียร หลังอุปสมบท หลวงพ่อเกษมตั้งใจศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่านไม่สะสมสมบัติ ไม่ยึดติดสิ่งของ ต่อมาได้เลือกจำพรรษาอยู่อย่างเรียบง่ายในสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง ที่นั่นท่านใช้ชีวิตสงบสันโดษอยู่ในกุฏิเล็กๆท่ามกลางป่าช้า บำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา
ความศรัทธาของชาวบ้าน แม้หลวงพ่อเกษมจะอยู่อย่างสมถะ ไม่ออกบิณฑบาต ไม่รับปัจจัยเกินความจำเป็น แต่กลับมีศรัทธาญาติโยมมากมายทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ ชื่อเสียงของท่านเลื่องลือว่าเป็นพระผู้มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คน ทั้งทางด้านกำลังใจและทางธรรมะ ผู้ที่ได้พบเห็นท่านต่างรู้สึกสงบเย็นเหมือนได้อยู่ใกล้พระอรหันต์ อภิญญาและปาฏิหาริย์ หลวงพ่อเกษมเป็นที่เล่าขานกันถึงอภิญญาและปาฏิหาริย์หลายประการ มีผู้คนจำนวนมากกล่าวว่า เพียงได้ดื่มน้ำมนต์หรือรับวัตถุมงคลของท่าน ก็เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย บางคนเจ็บป่วย เมื่อได้กราบท่านกลับหายเป็นปลิดทิ้ง มีเหตุการณ์เล่าว่าหลวงพ่อเกษมสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เตือนศิษย์ไม่ให้ประมาท และก็เกิดขึ้นจริงตามคำบอก หลายคนเชื่อว่าบารมีของท่านช่วยป้องกันภัยร้าย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเคราะห์กรรมหนักๆ แม้ท่านจะไม่โอ้อวด แต่ศรัทธาต่างเรียกขานท่านว่า เป็นพระผู้ทรงอภิญญา เมตตาธรรมแผ่ไพศาล มรณภาพและบารมีธรรม หลวงพ่อเกษมเขมโกมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2539 สิริอายุ 83 ปี พรรษา 62 แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่บารมีธรรม ความเมตตา และเรื่องราวอัศจรรย์ของท่าน ยังคงเป็นแรงศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้ดำเนินชีวิตด้วยความเมตตา สติ และความเพียร ตราบนานเท่านาน